จากเรื่องราวของการจัดสร้างเหรียญหลวงพ่อมา รูปหล่อของหลวงพ่อมาในตอนที่แล้ว ซึ่งอาจารย์เคียงได้นำเสนอไปอย่างละเอียด วันนี้อาจารย์เคียงขอเชิญทุกท่านนะครับ ติดตามเรื่องราวการจัดสร้างเหรียญของหลวงพ่อมา รูปหล่อของหลวงพ่อมาในตอนที่2ต่อได้เลยครับผม ต่อมาเมื่อถึงพ.ศ. 2543 วัดป่ามะม่วงภายใต้การนำของพระอธิการชุมพรชุติวันโน ได้ทำการบูรณปฏิสังขรณ์กุฏิหลังเก่าของหลวงพ่อมา ให้สวยงามให้คงทนแข็งแรงขึ้น และเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองในปีนั้น ทางวัดป่ามะม่วงได้จัดทำรูปหล่อ100 องค์ขนาด3 นิ้วของหลวงพ่อมาหลวงพ่อฝ้ายขึ้นมาอย่างละ300 องค์ รวมทั้งจัดทำพระผงรูปหลวงพ่อมารูปหลวงพ่อฝ้ายขึ้นมาอย่างละ 10,000 องค์ และเราก็เรียกกันว่าหลุมสร้างกุฏิหลวงพ่อมา ต่อมาปีพ.ศ. 2550 ทางวัดป่ามะม่วงภายใต้การนำของพระครูวิรุณธรรมโชติหรืออาจารย์พรได้จัดทำรูปหล่อของหลวงพ่อมาขนาดหน้าตัก9 นิ้วขึ้นมาจำนวน500 องค์ แล้วรูปหล่อขนาด5 นิ้วของหลวงพ่อมากับหลวงพ่อฝ้ายอย่างละ200 องค์ รูปหล่อขนาด3 นิ้วทั้งหลวงพ่อมาและหลวงพ่อฝ้ายจำนวนอย่างละ300 องค์ รวมทั้งเหรียญรูปใบเสมาทั้งหลวงพ่อมาและหลวงพ่อฝ้ายอย่างละ 20,000 เหรียญ ปีพ.ศ. 2556 พระครูวิรุณธรรมโชติรวมทั้งคณะศรัทธาวัดป่ามะม่วงได้ทำการสร้างวิหารศิลปะสุโขทัยขึ้นหนึ่งหลัง รวมทั้งเททองหล่อพระพุทธรูปศิลปะสุโขทัยขึ้นหนึ่งองค์ ซึ่งต่อมาพระพุทธรูปศิลปะสุโขทัยนั้น เราได้ถวายพระนามท่านว่าหลวงพ่อนาคฤทธานันท์เสกวัดสันมัชฌทันโยดม หลังจากที่ทางวัดป่ามะม่วงได้ดำเนินการสร้างวิหารศิลปะสุโขทัยได้เททองหล่อพระพุทธรูปศิลปะสุโขทัยเสร็จเรียบร้อย แล้วได้อัญเชิญหลวงพ่อนาคฤทธานันท์กลับมาประดิษฐานในวิหารศิลปะสุโขทัยณวัดป่ามะม่วงเป็นที่เรียบร้อย รุ่งขึ้นอีกปีหนึ่ง 2557 ทางวัดป่ามะม่วงภายใต้การนำของพระครูวิรุณธรรมโชติแล้วก็พี่หมอเงาะหรือนายสัตวแพทย์ณรงค์บัวส้มได้ปรึกษาหารือกันว่า เราน่าจะจัดสร้างของที่ระลึกสำหรับการสร้างวิหารสำหรับการหล่อหลวงพ่อนาคขึ้นสักชุดหนึ่ง เมื่อตกลงกันแล้ว ทางวัดป่ามะม่วงพร้อมกับพระครูวิรุณธรรมโชติพร้อมกับพี่หมอเงาะ ก็เลยได้ดำเนินการจัดสร้างรูปหล่อขนาด 5 นิ้วของหลวงพ่อนาคฤทธานันท์ขึ้นจำนวน 200 องค์ สร้างเหรียญรูปใบเสมาของหลวงพ่อนาคจำนวน 5,000 เหรียญ สร้างเหรียญรูปใบเสมาของหลวงพ่อมาจำนวน 5,000 เหรียญ รวมทั้งสร้างเหรียญของหลวงพ่อฝ้ายรูปใบเสมาจำนวน 3,000 เหรียญ ในขณะเดียวกันหลวงตาจำเริญแจ่มใสได้มีความคิดริเริ่มอยากจะนำเศษทองที่เหลือจากการหล่อหลวงพ่อนาคฤทธานันท์นั้นนำมาใช้ให้เป็นประโยชน์ หลวงตาเริญจึงได้จัดสร้างเหรียญของหลวงพ่อนาคเป็นรูปหูจอบขึ้นมาจำนวน 500 เหรียญ สร้างเป็นรูปหลวงพ่อมาแบบหูจอบขึ้นมา 4,000 เหรียญ พร้อมกันนั้นหลวงตาเริญได้หล่อรูปหลวงพ่อมาเป็นแบบลอยองค์ ซึ่งเราเรียกกันว่าหล่อแบบโบราณ เป็นตะกั่ว 250 องค์ เป็นทองเหลือง 700 องค์ เป็นสำริด 200 องค์ เป็นเงิน 30 องค์ นอกจากนี้หลวงตาเริญยังได้จัดทำรูปหลวงพ่อมาเป็นแบบดินเผาขึ้นมา 50,000 องค์ ได้จัดทำรูปหลวงพ่อฝ้ายแบบดินเผาขึ้นมาทั้งหมด 50,000 องค์ เพื่อที่จะนำไปบรรจุในเจดีย์ดอกบัวตูม ซึ่งทางวัดป่ามะม่วงมีโครงการที่จะสร้างขึ้นด้านหลังของวิหารศิลปะสุโขทัย ปัจจุบันนี้มีการค้นพบภาพถ่ายของหลวงพ่อมา รวมแล้วทั้งหมด 4 ภาพ ดังต่อไปนี้ เหรียญทุกหลุน รูปหล่อร้อยองค์ทุกขนาดของหลวงพ่อมา ไม่ว่าจะออกมากี่รุ่นต่อกี่รุ่นตั้งแต่รุ่นแรก 2496 จนกระทั่งถึงรุ่นปัจจุบันล่าสุดเมื่อพ.ศ. 2557 ไม่ว่าปริมาณของการสร้างจะมีสักเท่าไหร่ แต่ด้วยแรงศรัทธาของญาติโยมที่มีต่อหลวงพ่อมา เหรียญทุกรุ่นรูปหล่อร้อยองค์ของหลวงพ่อมาทุกขนาดจะตกไปอยู่ในมือของผู้ที่ศรัทธาหลวงพ่อมาจนหมด และทุกๆคนที่ศรัทธาในหลวงพ่อมาแล้วก็มีหลวงพ่อมาไว้ในครอบครองไม่ว่าจะประสบอุบัติเหตุร้ายแรงขนาดไหนทุกๆคนจะแคล้วคลาดปราศจากพยานอันตรายเกิดเรื่องราวหลายต่อหลายเรื่องที่เกี่ยวกับความมหัศจรรย์ของเหรียญหลวงพ่อมาเกี่ยวกับรูปเหมือนร้อยองค์ของหลวงพ่อมาแม้แต่เจดีย์เก็บอัฐิธาตุซึ่งสร้างโดยในกรมพุทธรักษ์เมื่อพ.ศ. 2503 ก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับความมหัศจรรย์ของเจดีย์เก็บอัฐิธาตุของหลวงพ่อมาต่อๆกันมาว่า
หลังจากที่หลวงพ่อมามรณภาพไปแล้วนะครับ มีอยู่วันหนึ่งนะครับ เขาบอกว่ามีลูกพระหลุนไม่ไหมเนี่ย ซึ่งเกิดไม่ทันหลวงพ่อมาแล้ว อาจจะตกอยู่ในช่วงของหลวงพ่อฝ้าย พระลูกวัดคนนี้น่ะ เห็นว่าไก่แจ้มันขึ้นไปไข่บนเจดีย์ของหลวงพ่อ พอมันฟักเป็นตัวเรียบร้อยแหมไก่ก็โดดลงมา แต่ลูกเจี๊ยบมันลงไม่ได้ พระลูกวัดคนนี้ก็มีใจปรารถนาดีเมตตาต่อสัตว์นะครับ ก็เลยปีนขึ้นไปบนเจดีย์ของหลวงพ่อ เพื่อที่จะจับลูกเจี๊ยบอ่ะค่อยๆหย่อนลงมาทีละตัวละตัว จริงๆเป็นเรื่องดีนะครับ แต่พระองค์นั้นเกิดนึกพิเรนอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้ ทั้งๆที่ขณะนั้นกำลังอยู่บนเจดีย์ของหลวงพ่อเนี่ย พระองค์นั้นครับ เลิกสบงได้แล้วยืนเยี่ยวลงมาจากบนเจดีย์ของหลวงพ่อมา เยี่ยวยังไม่ทันสุดครับ เขาบอกว่าพระองค์นั้นเกิดปวดอัณฑะ หรือพูดภาษาชาวบ้านคือปวดกระโปกขึ้นมาอย่างกระทันหัน ปวดมาเข้ามาเข้ามาเข้าถึงก็ดิ้นทุรนทุรายนะครับญาติโยมมาทำการรักษา เห็นท่าไม่ดีนะครับเอ๊ะไอหมอนี่ไปทำอะไรพระองค์นี้ทำอะไรรู้ว่ามีคนบอกว่าขึ้นไปเหยียบบนนั้นบนนี้ก็เลยไปจุดธูปนะครับจุดอะไรทำอะไรขอขมาลาโทษ แต่อาการก็ไม่เบาลงเลยครับจนกระทั่งต้องนำตัวพระรูปนี้ส่งโรงพยาบาล แล้วก็ไม่น่าเชื่อครับพระรูปนี้ปวดกระโปกจนกระทั่งสิ้นใจตายที่โรงพยาบาลครับผม นี่เป็นเรื่องที่เราต่อกันมา หลังจากที่หลวงพ่อมานะครับมรณภาพไปแล้ว อีกวันนั้นน่ะจันเคียงมาวัด แล้วมาเจอการแก้บนนะครับหน้าหลวงพ่อมา ซึ่งมีคุณครูท่านหนึ่งเนี่ยเขาสอบครูได้ ก่อนสอบครูเนี่ยเขาบนไว้ว่าถ้าสอบครูได้เขาจะมาแก้บนในการจุดพลุจุดตะไล10 ดอก20 ดอกอะไรก็ว่าไป ปรากฏว่าเขาก็สอบได้ดังที่ใจปรารถนา เขาก็เลยมาแก้บนจัดหาช่างพลุมานะครับมาจุดพลุเนี่ยหน้าหลวงพ่อมาเนี่ย ช่างพลุคนนั้นน่ะ เขาจุดตะไลดอกที่หนึ่ง จุดเซตแทนที่จะปล่อยขึ้นฟ้าไปตามปกติ เขากลับโยนตะไลดอกนั้นมาที่หน้าอนุสาวรีย์ของหลวงพ่อมา แทนที่ตะไลนะครับ จะผุงขึ้นฟ้า ขึ้นไปเนี่ย ตะไลอ่ะดับปุ๊บ หลวงลงดินในทันทีช่างพลุยังไม่เคลียร์ใจ ก็จุดตะไลดอกที่สองแล้วก็โยนมาที่หน้าอนุสาวรีย์ของหลวงพ่อมาอีก ก็ปรากฏว่าตะไลดอกที่สองก็แทนที่จะขึ้นก็ไม่ขึ้นครับ ดับปุ๊บลงไป ดอกที่สามดับ ดอกที่สี่ดับ จนกระทั่ง เจ้าภาพนะครับ ที่เขาไปหาช่างพลุคนนี้มาเนี่ย บอกว่ามึงพอเหอะมึงจะลองอะไรจริงจังแล้วมึงพอ หลังจากนั้นอีกไม่กี่วันต่อมานะครับ ช่างพลุคนนั้น ตำดินปืนพลุ แล้วไม่รู้ว่าเขาตำในท่าไหนนะครับ เกิดพลาดทำให้เกิดประกายไฟขณะที่เขากำลังตำดินปืน ดินปืนเกิดนะครับ ติดไฟอย่างรวดเร็วแล้วระเบิดบุ้ม จนกระทั่งร่างของช่างพลุคนนั้นนะครับ ถูกดินปืนน่ะถูกไฟร้อนๆเนี่ยลวกจนกระทั่งหนังลุดหนังร่อนน่าเวทนาเป็นอย่างยิ่ง
วัดป่ามะม่วงถึงแม้ว่าจะเป็นวัดที่อยู่ห่างไกลตัวเมือง แต่ในความรับรู้ของคนกงไกรลาศของคนสุโขทัยรวมทั้งคนจังหวัดใกล้เคียง วัดป่ามะม่วงของหลวงพ่อมาหลวงพ่อฝ้าย ไม่ได้ไกลไปจากแรงศรัทธาของญาติโยมเลย เห็นได้จากงานสงกรานต์สรงน้ำหลวงพ่อมาหลวงพ่อฝ้ายของวัดป่ามะม่วงในแต่ละปี จะมีผู้ที่ศรัทธามาร่วมงานกันไม่ต่ำกว่าพันคนในแต่ละปี หลายๆคนที่ไม่รู้จักวัดป่ามะม่วงและไม่เคยได้ยินกิตติศัพท์ของหลวงพ่อมาหลวงพ่อฝ้าย พอเหยียบย่างเข้ามาในวัดป่ามะม่วงทุกคนจะรู้สึกว่า วัดป่ามะม่วงนี่เหมือนดูจะห่างไกลจากผู้จากคน จะมีอะไรดีก็เข้ามาแล้วนี้วัดนี้ก็จะนึกกันแบบนั้น แต่ทุกคนที่ได้รับรู้แล้วได้มาสัมผัสกับวัดป่ามะม่วง จะรู้เลยว่าวัดป่ามะม่วงไม่ธรรมดา ใครก็ตามที่คิดว่าวัดป่ามะม่วงเป็นวัดในชนบทเป็นวัดที่ห่างไกลความเจริญ จะเกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้นกับตัวเองในทันทีถ้าคิดอย่างนั้น ยกตัวอย่างเช่นมีคณะลิเกคณะหนึ่งครับ มาทำการแสดงในวันสงกรานต์ซึ่งเป็นงานประจำปีของวัดป่ามะม่วง แต่เนื่องจากคณะลิเกมาถึงวัดก่อนที่จะถึงเวลาทำการแสดง ก็ทำให้ดูเหมือนกับว่าวัดป่ามะม่วงนั้นเงียบเหงา ไม่มีผู้ไม่มีคน ตลกของคณะลิเกคณะนั้นก็พูดขึ้นมาว่า วัดป่าวัดเถื่อนมันจะมีใครมาดูเราก็ในเราคืนนี้ ก็พูดไปแบบนั้น ปรากฏว่าคืนนั้นขณะที่ดาวตลกของลิเกคณะนี้กำลังทำการแสดงในฉากเป็นการต่อสู้กับตัวโกงรบกันด้วยอีดาบฟันไปฟันมาเขาบอกว่าเกิดมหัศจรรย์ มิตรอีดาบของตัวโกงหรือของพระเอกไม่รู้หลุดออกจากมือ แต่มันไม่ได้หลุดแล้วกระเด็นไปที่อื่นมันหลุดออกจากมือของตัวนักแสดงแล้วปักลงไปที่กลางหลังตีนของดาวตลกที่พูดจาไม่ดีคนนั้น เขาบอกว่าคืนนั้นทั้งคืนลิเกคณะนั้นกร่อยทั้งคณะเพราะดาวตลกประจำคณะบาดเจ็บ เลือดแดงเถือกเต็มเวทีลิเก ฉะนั้นหลายๆคน จะรู้กิตติศัพท์ของวัดป่ามะม่วงดีถึงแม้ว่าวัดป่ามะม่วงจะอยู่ห่างไกลแต่ วัดป่ามะม่วงก็มีอะไรที่ไม่ธรรมดา เชิญชวนทุกๆคนนะครับถ้ามีโอกาสผ่านไปผ่านมาเชิญแวะมาเยี่ยมมาเยียนวัดป่ามะม่วงเชิญมากราบสักการะหลวงพ่อนาคฤทธานันท์เชิญมากราบหลวงพ่อมา พระผู้มีวาจาสิทธิ์เชิญมากราบหลวงพ่อฝ้ายพระซึ่งฝนตกไม่เปียก เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองแก่ครอบครัว ขอเชิญนะครับ